สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีปีของเยี่ยมแม่มึง
โอ้ยรถโต๊ะเข้ามา
มา ให้โต้กับพี่ต้อมจับก่อนเดี๋ยวต้องไปแสดงใช่ไหมลูก
ครับ
จับครับ
เอาคน
แต่ถ้าเกิดเป็นชื่อหนูให้เปลี่ยนนะ
หนูไหนล่ะ
ไม่ถ้าเป็นชื่อเขาเองก็ให้ป้าก็ได้
ฮะ เปิดเลยเปิดแล้วโชว์เลย ได้ของใคร
โตโต้
เอ๊ะ
ยอกยอกยอก
เอ๋ หยิบให้น้องหน่อย ป้าดาป้าดาป้าดา หยิบให้น้อง
อันนี้ใครป้าดา
ป้าดา เอ๋ป้าดา
ไม่ใช่
แล้วโต้ได้ของใครโต้ได้ของ
ใจ
เออใจสั่นใจสั่นหลอกแกหลอกแก
อะไรนะ ให้น้องเลยเหรอ
ใครได้ของแม่
ยัง
ใครได้ของป้าดาคะ
นี่
อ้าวป้าดา
ต้อม ป้าดา
ของป้าดานะ
ของเอ๋ของเอ๋
โอ้
ก็ได้ทองอ่ะ
นี่ เดี๋ยวอย่างนั้นก็ติดให้โต้เลยแล้วกัน ให้ไปเลยให้ไปเลย
พูดมาตั้งแต่อยู่ในรถแล้วเนี่ย หน้าแดงเลย หน้าแดง
โอเคค่ะ
ป้าขา
ป้าดา ป้าดา ไม่
ป้าดา
ได้ครับป้าดานี่
ไม่ใช่คือเขาตวัด
เดี๋ยว
ไม่ถ่ายทั้งคู่
เดี๋ยวให้ตอนเริ่มเนาะ
หัวมันอยู่นี่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็ อยู่จับกับพวกหนูก่อนไหม
ไม่
อยู่เขามีของ
นับปะหน่อย
มีก็ให้สองหน่วยนี้ไป
จับเลยก็ได้ไหม
จับเลยเหรอ
ค่ะ
จะเป็นได้ตังค์ของแม่ด้วย
มือข้างไหน
ล้วงตัว เอาให้ได้นะ
เอาเราอยากได้ทองอ่ะ
ป้าเอาสเปรย์เย็นมาให้โต้เพราะว่าได้เวลาเล่นลิเกแล้ว
พี่หน่อยถ่าย
จ๋า
อันนี้ของแม่เบนจับจ้ะ
ไงมึงงงหน้าอย่างเงี้ยหมายความว่าไอ้ต้นข้าวกูก็ตื่นเต้นแหม ค่อยๆเปิดดิ
ใส่นี่เลย
ของใคร
ต้อม
ไอ้หยิบของต้อมมาให้แม่เบนที แล้วเจโรดอ่ะ
พี่แอ๋ว
พี่แอ๋วจ้าหยิบของพี่แอ๋วมาทีเร็ว โอ้ยเจโรดหนูจองของป้าแอ๋วไว้แล้ว
ไป
มาด้วยกันแท้
พี่เล็ก อ่ะ
มาป้าแอ๋วของป้าแอ๋วอ่ะ
บอกก่อนนะห้ามทิ้งน้องนะ
รักตายเลยเนี่ยได้กอดอีกแล้วได้กอด
รักมากรักมาก
ป้าจิตได้กอดอีกแล้ว
ได้กอดกันหน้าแดง
โอ้ หน้าแดงเลยมันจริง ดีใจมากหน้าแดงเลย
เมื่อกี้ใครโดนจับฉลากไปอีกแล้วบ้างเมื่อกี้ใครจับไปแล้วแอ๋วพี่แอ๋วจับแล้วนี่
แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่าทิ้งน้องนะ
โอ้ย
จ้า
อดแล้ว
ป้านาได้
จีจี้มันชื่อจีจี้เหรอ ต้อลงมาต้อลงมา ต้อลงมา เอต้าเอต้า
เดี๋ยว
มหาเฮงมหาเฮง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีหัว เจ้ากลางอ่ะ
ว้ายได้ของป้ายจิตเลย อ้าว
นอนไม่หลับ
โอ้ยร้องไห้แล้ว ดีใจดีใจร้องไห้ โอ้โห โอ้ แม่ถูกใจจัดโอ้ยดีใจมาก
ไปไหนไม่ทันแล้วค่ะ
โอ้ยตายแล้วไปแล้วรางวัลใหญ่ใครอยู่ที่หลังอด
จับยังไอ้เนี่ยจับยัง
จะไม่จับได้ไงโต้จับให้คนแรกเราก็ต้องต่อไปโต้เนี่ย
ต่อไปนี่แอ๋ว เอ้ยจริงต้องให้รัฐจับ รัฐต้องจับ
พี่รัฐจับ
ถ้าพี่นี่มันก็จะ
มานี่เลยของป้าหน่อยป้าหน่อย
จ๋า
ถ่ายเรา
จ้า
ทางไหนดีอะ
นี่ไปทางนี้เห็นโบสถ์อยู่ข้างหลังสวย
ทีละคน
ถ่ายเลย